สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมช่อง Bas Fam Car นะครับ และวันนี้ผมพาทุกคนมาเจอกับเจ้านี่เลยครับ เป็นตัวพิเศษล้อเล่นไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวตกแต่งให้เหมือนนะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือเจ้า XLS นั่นเองนะครับ ราคาค่าตัวเขาจะอยู่ที่ 879,000 บาทนะครับ และตัวนี้มีการตกแต่งอะไรที่พิเศษมากๆ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยก็คือ เป็นตัวของเจ้า stormtrak นั่นเองนะฮะ อย่างเช่นล้อก็เป็น stormtrak นะครับแล้วก็อันนี้ราวหลังคาไม่ใช่ราวหลังคาก็คือเดิมๆอยู่แล้วราวหลังคาก็คืออันนี้คือของไม่ผมไม่ได้หมายถึงว่าติดมากับรถนะครับ แต่ก็คือว่าอันนี้ราวหลังคาเป็นของตกแต่งนั่นเอง แล้วก็มี roll bar ด้านหลังเป็นของ stormtrak เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาชมกันเลยครับ อันดับแรกด้านหน้าครับ เอกลักษณ์ของ XLS นะครับ ตัวนี้ 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับ นี่เลยเป็นสีดำดำเงาตัดกับนี่เขาเรียกว่าสีอะไรเงินเงินนิดนึงนะ แล้วก็เป็นหน้ารังผึ้งแบบนี้นะครับ ครอบไฟหน้าก็มีมาให้ แล้วก็มีไฟคือ XLS มีไฟตัว C Daytime Running Light นะครับ คือปลดล็อกปุ๊บ เราก็จะเห็นเลยเป็นไฟตัว T ตัว C Daytime Running Light แล้วก็ไฟข้างในเป็นโคมนะครับ เป็นโคมโปรเจคเตอร์ LED นะ ไม่ใช่ไฟหลอดนะครับ ดูดีๆนะ แล้วตัวนี้มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะครับ เป็นไง คือโคตรคุ้ม XLS ตัวเนี้ย แต่ว่าคันนี้ที่มันสุดสุดที่สุดเลยที่มันมีมาเนี่ยก็คือมาดูตรงนี้ครับ อันนี้เป็นล้อเดิมๆนะครับ ไม่ใช่ล้อแปลงหรือของแต่งแต่อย่างใดนะครับ เป็นล้อเดิมๆของเจ้า stormtrak นั่นเอง เป็นล้อแม็กขอบ 20 ครับ ไม่ว่าจะเป็น stormtrak ขับ 2 หรือว่า stormtrak ขับ 4 ล้อตัวนี้ก็ยังเป็น 20 แล้วก็มีตัดแดงเป็นล้อแม็กนี้มาให้นะครับ คือเท่มากบอกเลย แล้วก็คือเดิมๆของเขาอ่ะจะเป็นสีแบบมันจะเงาก็ไม่เงา มันจะด้านก็ไม่ด้านนะครับ แล้วก็มีสีแดงตัดปุ๊บไปอย่างนี้ เป็นไง สวยไหมคือส่วนตัวผมว่า <laughs> ก็เท่ดีนะครับคือลูกค้าคนนี้เขาค่อนข้างที่จะ create มาก เพราะรถคันนี้เป็นรถของพี่ในทีมที่โชว์รูมเนี่ยครับ อีกทีมหนึ่งมาขอรีวิว เพราะว่าเห็นว่ามันแปลกดีนะครับแล้วมาดูตรงนี้ อันนี้มีคิ้วกันสาดให้ ส่วนมากเดี๋ยวนี้ลูกค้าไม่ค่อยชอบใส่นะครับ แล้วแต่request ได้ อยากใส่ไม่ใส่ราวหลังคาเป็นอะไร ก็ยังเป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นยิงซิลิโคนติดจากด้านบนนะ นี่นี่นี่ไฮไลท์เขา roll bar stormtrak ถ้าใครถามว่าราคาเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยทักมาถามผมได้นะ เดี๋ยวผมหาข้อมูลมาให้นะครับ นี่ปุ๊บถามว่าใช้งานได้จริงไหมจริง เพราะว่าอันนี้คือ roll bar stormtrak จริง ๆ นะครับ ไม่ใช่ของแปลงของแต่งเลยอย่างใดนะเนี่ยดูดิ คือสุดไหมสุดสุดเลยได้สุดเลย ก็ล็อกใช้งานได้จริง บีบซ้ายบีบขวาได้ไหนดูข้างบนดิว่าเหมือนเปล่าไหนขอดูข้างบนหน่อย เฮ้ยข้างบน <laughs> คือมันก็คือ roll bar stormtrak อะครับ เนี่ยเป็นไง เฮ้ย เท่ว่ะ อ่ะเดี๋ยวดูมาลองมาเลื่อนฝั่งนี้ดูนะว่าใช้งานได้ปกติไหม ใช้งานได้ปกติปกติเลย เออ แปลกมากนะครับ นี่ล้อหลังเป็นไง stormtrak 4ล้อ ไม่ได้แกมโบนะมาใส่ล้อหน้าล้อหลังไม่เหมือนกัน มีกล้องมองหลังให้นะครับ ข้อไฟท้ายมีมาให้ ฝาท้ายเออ นี่ห้องโดยสารกว้างขวางนะครับ ใส่ อันนี้คือเขาเรียกว่า ไอตัวครอบตรงกระบะชิ้นเดิมอะที่มันแทน roll bar ตรงเนี้ยเออของเดิมๆ XLS อะอันนี้เป็นกล่องคืนให้ลูกค้านะ โอเค นี่สัญลักษณ์ XLS สวยมาก มาดูนี่ครับปลดล็อกรถ เปิดมาดูมีอะไร นี่ XLS เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า e-pass นะครับ ผ่อนแรงให้ คือผู้หญิงก็ขับได้นะครับ เบาสบาย รถมันจะคันใหญ่แค่ไหนมันก็ขับง่ายเพราะอีพวงมาลัยไฟฟ้า e-pass นี่แหละ พวงมาลัยก็ยังเป็น multifunction หน้าจอเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ไร้สายด้วยนะครับ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้6 speed มีโหมดการขับขี่มาให้ 4 โหมดเหมือนเจ้า Wildtrak เลย เป็นไง รูปลักษณ์เหมือน Storm แล้วมีโหมดการขับขี่มาให้อีก ไฟหน้าออโต้มีมาให้นะครับ คันนี้มีการติดกล้องเพิ่มเติมให้ลูกค้าด้วยนะ เออ ข้างในเป็นคอนโซลเทาแลมโบนะครับ เบาะเป็น manual แต่มียกสูงต่ำให้ เออ ถือว่า option ดีนะครับ บางคนก็ไม่ชอบเขาเรียกว่าอะไรเบาะไฟฟ้านะ ชอบแบบนี้ แล้วแต่เรา แล้วแต่เรา มาดูด้านหลังต่อนะ นี่อะไร นี่เบาะผ้า แต่เป็นผ้าพรีเมียมนะ เออ ห้องโดยสารข้างในเป็นไง กว้างขวางไหม ลองดูดิ นี่ขนาดข้างหน้าปรับเอนนะ ผมก็ว่านั่งสบายอะแต่มันถึงจะชิดไปนี้ก็เถอะ แต่ว่าก็ปรับคือไม่ได้ แต่นี่ผมปรับ over ไง ปรับ over ให้แบบเออเกือบชนอะตรงนี้ก็มีที่วางของ เออดี ตรงกลางมี เอ้ยมี USB-C USB-A มาให้ เออ ลืมบอกอยู่ด้านหน้า แล้วก็ในช่องเกตตรงนี้ก็มี คือเก็บเสียงได้ดีอ่ะ นี่ขนาดเปิดประตูฝั่งเดียวนะ เปิดประตูฝั่งเดียวอ่ะ แล้วปิดแบบสามฝั่งอ่ะ เออ เสียงก็ยังเก็บเสียงได้ดีอะดีมากเลย โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Bas Fam Car นะครับ แล้ววันนี้ผมมารีวิวตัวนี้ทุกคนดูยังไงก็ถ้าสนใจยังไงก็ทักกันมาได้นะครับ หรือว่าโทรเข้ามาในเบอร์ที่ผมขึ้นไว้ให้ด้านล่างซ้ายนี่นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะมารีวิวรถอะไรสวยๆให้ทุกคนดูแบบนี้อีกนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ